สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าโดยภาษิตามาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับห้องสมุดของเมือง Malmo นะคะ ซึ่งเป็นห้องสมุดใหญ่นะคะ ดูแล้วน่าสนใจนะคะ พูดถึง คนชาว Sweden นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงเนาะพออายุ เริ่มพอจะคลานได้นะคะเขาก็พามาที่ห้องสมุดเนี่ยค่ะ มีหนังสือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มากกว่า 600,000 เล่มเนาะแล้วก็มีมากกว่า 60 ภาษานะคะ รวมถึงภาษาไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ข้างในเข้าใจว่าคงจะไม่สามารถใช้เสียงได้เนาะ
อาคารห้องสมุดเป็นอาคารทรงกระบอกสูง 4 ชั้น เชื่อมอาคารเก่าและใหม่เข้าด้วยกันค่ะ อาคารนี้ได้รับรางวัลหลากหลาย รวมถึง The Malmö City Architecture Award ด้วยค่ะ ห้องสมุดแห่งนี้มีเนื้อที่ขนาด 15,300 ตารางเมตรค่ะ ส่วนที่เป็นอาคารอนุรักษ์เรียกว่าคาสเทล ถูกสร้างขึ้นในปี คศ. 1901 ออกแบบโดยจอห์น สเมธเบิร์ก เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็ปรับมาเป็นห้องสมุดในปี คศ. 1946 ค่ะ อาคารอนุรักษ์ก็จะเป็นอาคารสำหรับเด็กเล็กนะคะ เริ่มตั้งแต่ 0 ขวบจนถึงประมาณ 9 ขวบค่ะ พอขึ้นบันไดไปนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะมองเห็นรูปภาพนะคะ บุคคลที่อยู่ในรูปภาพนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ห้องสมุดค่ะ ส่วนห้องที่ติดกับรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับเด็ก 9 ขวบถึง 13 ขวบค่ะ ส่วนทางด้านอาคารสี่เหลี่ยม เปิดเพดานโล่ง เปิดรับแสงโดยผนังกระจกบานใหญ่ทั้งสองด้านค่ะ ออกแบบโดยเฮนนิง ลาเซน ที่ชนะการประกวดนะคะ การออกแบบในปี 1992 ที่ห้องสมุดก็จะมองเห็นวิวทางด้านสวนของสล็อตสปาร์เคนด้วยนะคะ เขาก็จะจัดสรรบริเวณที่อ่านหนังสือนะคะ ตรงบริเวณตรงกลางที่มีโซฟาอยู่สีแดงนะคะ ตรงนั้นก็สามารถนั่งอ่านหนังสือได้ หรือบริเวณตรงที่กระจกบานใหญ่ทางด้านขวามือนะคะ ตรงนั้นก็จะมีเก้าอี้ ให้นั่งสำหรับอ่านหนังสือได้ด้วยเช่นกันค่ะ อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่มีรูปภาพใหญ่ๆนั้นนะคะ ตรงบริเวณนั้นก็จะเป็นอยู่ประมาณ 3 ชั้นเนาะ 2-3 ชั้น ก็สามารถอ่านหนังสือแยกอ่านส่วนตัวได้ สามารถเอาคอม มานั่งใช้ได้ด้วยค่ะ พูดถึงหนังสือที่นี่นะคะ ก็จะมีหนังสือพิมพ์จากทั่วโลกนะคะ มีนิตยสาร มีเพลง มีภาพยนตร์ เกม แล้วก็หนังสือเสียงให้บริการด้วยนะคะ ห้องสมุดแห่งนี้ก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ Library of the Year in Sweden ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ